If I do the teach my what I am looking for ฉันจะเป็นครูของเธอและฉันก็จะสอนเธอ เฮ้ย เอ๊ะ โอ้ยตาเหลือก ตาเหลือกครับท่านผู้ชมครับ เอ๊ะ
Nilin,
นิลิน
are you okay?
เธอโอเคหรือเปล่า
I need to get out of here. Get me out of here now!
ไม่ พาฉันออกไปเดี๋ยว นี้เลยนะ
Calm down.
ใจเย็นๆนะ
My name is Edge.
ฉันชื่อเอ็ด
You have to trust me, sis.
เชื่อใจฉัน
I just did, bro, and now I am trapped in a coffin!
ฉันไม่ รู้จักใครทั้งนั้นแหละ ฉันไม่รู้จัก
<sighs>
ใคร
I must prepare you for what is waiting outside. The enemy is Memorize, a corporation that has digitized and commoditized memories.
ฉันอยากให้เธอออกไป ข้างนอกนะ แต่ตอนนี้ ทหารรู้ว่านายมีความลับอะไรบาง อย่างนะเธอ
They call it Sensen technology,
และ
and the world is addicted to it.
ฉัน ต้องเรียกมันว่าซินเซนเทคโนโลยี โลกใบนี้ขาดมันไม่ได้
You follow.
เธอเข้าใจไหม
You were a memory hunter, Nilin,
ค่ะ เอาละ เธอคือ Memory Hunter นะนี
the best.
นิน
Other hunters merely pillage memories, but you can remix them.
เธอคือ หนึ่งสุดยอด นักล่าความจำ
And above all,
นาย
you are an errorist,
เธอสามารถที่จะรี มิกความทรงจำได้
just like me.
Why did they do this to me?
นั่นคือฉันเหรอ
You were a revolutionary fighter
ใช่แล้ว เธอ เป็นนักสู้
and my best agent.
เป็นนัก สู้ที่ดีด้วย
We all fought to assure that no firm might build a monopoly on all human memories.
เธอเป็นเอเจนต์ที่ดีด้วย เอาละ นอกจากเธอจะ เป็นมนุษย์ธรรมดาแล้วเธอยังทำอะไรได้มากกว่านั้น
But I failed. We were rounded up and imprisoned.
อีก อย่าทำให้ฉันผิดหวัง เชื่อใจใน ความสามารถของตัวเอง
Oh, this is all very interesting, but I really have to get
พูดน่าสนใจนะ แต่ที่จริงแล้ว
now.
ฉันไม่มีอะไรเลยอ่ะ
The currents are going to take you to Slum 404.
ตอนนี้เธอกำลังถูกส่งไปที่
Once you've landed, I'll tell you my plan.
สลัม 404 เป็นสถานที่หนึ่งนี้ แล้วเธอต้องทำตามแผนฉัน ล่วง Remember me นะครับ คิดถึงฉัน ถุย จำฉันได้ไหมอ่ะ <laughs> episode 1แล้วเยี่ยม Low Life Low Text นะครับ <laughs> The war กดไป Important the first combo ข้อสำคัญของคุณคือ combo ครับ สลัม 404 Neo Paris Sunday 17 September 0 2084 นะครับ โอ้โห เฮ้ย อะไรอ่ะ เอ้ากำอันนี้คือคนพวกสลัมใช่ไหม เฮ้ยมันหน้าตาแบบว่า ไม่ค่อยเป็นมิตรเลยอ่ะ ฟังดิโจนี่ โจนี่ร้องไห้อ่ะ อุ้ย ตาแบบว่า ไม่ใช่แล้วแบบเนี้ย แบบนี้มันไม่ได้แล้ว เฮ้ยเจ๊ กระเทาะเปลือกไม่ออกเลย เฮ้ย เฮ้ยอ่ะ เฮ้ย อันนี้เปิดยังวะ อ๋อ พี่น้องข้ายังมีชีวิตอยู่ เอาแล้วนะ อึดชิม ฉันไม่ใช่ขโมย ฉันไม่ใช่ขโมยครั้งแรกของฉัน เอ้ยเดี๋ยวนะมันมีใครซ่อนอยู่ข้างหลังคนหนึ่ง เอานึกว่าเป็นลีนิน ขอต้อนรับสู่ปารีส โอ้ ฉันรู้ว่าเธอ ถูกทอดทิ้ง ให้ตายเถอะ ดูนี่สิ มาดูเพื่อนใหม่ของเรา เขากลัวมาก กลัว กลัวสูญเสีย กลัว ฮะ เฮ้ย เฮ้ย นี่มันลีนินปะวะ <coughs> Fear loss ความกลัว ความสูญเสีย สวัสดีค่ะ บ้าเอ้ย ไอเด็กคนนี้มัน sister มันไม่ใช่อย่างพวกเรา ฉันเป็นเพื่อนนะ เอ้ยอย่ากรี๊ด มันไม่ใช่เลยครับ แบบนี้ ฉันแค่ผ่านมาแถวนี้เท่านั้นแหละนะ อย่าทำอะไรฉันเลย เฮ้ย อะไร ไฟเหรอ เฮ้ย อะไร what WSD ควบคุม space dodge หลบหุยหลบหลบก่อน
I don't want to fight you.
ฉันไม่อยากสู้กับเธอเลยนะ
You're gonna have to, Nilin. These guys will kill you.
ยังไงเฮ้ย
Use your presence.
อย่า กด cap enter the sensen menu นี่ครับ sensen menu แบบว่า อ่ะ combo lab เอาขออภัยครับ เมื่อกี้หลุด <laughs> โอเค ต่อ ผม enter แล้วกัน enter ไปที่ combo lab นะครับ เมื่อกี้ขออภัยจริงๆ as your progress นะ you unlock อย่าลืมนะที่จะสู้แล้วก็เคลื่อนไหวเรียกอันนี้สามารถyou combo on the left can you customize with unlock present on the left คลิกซ้ายคลิกขวาเหรอ ซ้ายขวา The first slot your combo cannot be customized สล็อตแรกเป็นคอมโบที่ไม่สามารถ customize ได้ แล้วก็สามารถใส่ sequence ความสามารถลงไปในคอมโบได้อีกนะครับ แล้วก็ power deals extra damage ต่อยเยอะๆเพื่อสร้าง damage สามารถสร้างคอมโบเป็น damage ได้ make three hit combo with the true power presents Lenin has remember ถ้าเกิด Lenin จำได้ว่าเคยมีคอมโบมาก่อน ก็จะสามารถทำสล็อต เพิ่มคอมโบได้ select up down เลย โอเค ไป อ่ะผมใส่นี้ไปคอมโบแรก use up down ต่อย ใส่ต่อยออกไป อีกอันนึงเป็นอะไรครับ ต่อยต่อยฮะ โอเค เป็นต่อยสามขาก็เป็นอีกคอมโบหนึ่ง ใช่ปะ ใช่แหละ โอเค อันนี้คืออะไรเนี่ย อันนี้ยังไม่ได้ใช่ไหม โอเค เข้าเกมเลย เฮ้ยเฮ้ย อือหือ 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 อยู่กลางวงไพ่นะครับ ตัวทอ เธอเอ้ยอุ้ยหลบหลบ อื้อต่อยต่อย นี่ Dynamics Combo Display Bottom โอเค นี่เขาเรียกว่าสำเร็จมีหน้าตา Dynamic เฮ้ยหลบโอ้ย โอ้ยไม่ได้แดก เออเออต่อยแบบ combo combo อยู่ไหนอยู่ไหน เฮ้ยเคาน์เตอร์เอ้ยเอ้ย อุ้ย อ๋อหลบแล้ว combo ยังไม่หาย ทีฮิตทีฮิต นี่นะ ขอเช็ดรองเท้าหน่อยนะ
What are they?
พวกเขาเป็นอะไรอ่ะ
Miserable cast-offs left to rot in the depths of Neo Paris.
แคสไลพวกนี้คือในสลัมของนีโอปาริส
Miserable. Monstrous, more like.
เขาเป็นเหมือนปีศาจ
They are the abandoned children of our city's age.
ใช่แล้วแต่ว่าเขาเป็นเด็กธรรมดาที่เสียเซนเซน
Simply humans like you or I, but cast as shadows of our shame.
ผู้คนพวกนี้เป็นผู้คนธรรมดามาก
Something we are meant to fear.
พยายามอยู่ในเงามืดเหรอ
Another justification for the error's cause.
อยู่ด้วยความกลัวอยู่ใน เงามืด เฮ้ย
Who's there?
เฮ้ยนั่นเสียงอะไรอะคะ อย่านะ ฉันต้องตามเขาไป เฮ้ย ฮัลโหลสวัสดี สวัสดี
Okay, you need to get out of here.
โอเค ทีนี้ฉันอยากให้ เธอออกมานะ
Go find Headache Tommy. I told him you were back in the game.
ไปหา ทอมมี่ซะเขาจะบอกว่า
Who?
He runs a bar at the top of Slum 404.
เกิดอะไรขึ้น เอาละ มันจะมีบาร์อยู่ที่ Top of Slum 404 ไปปีนป่ายไปที่นั่น
Start by climbing out of his hell, and I'll give you directions as and when.
แล้วค่อยติดต่อมาหาฉันอีกทีหนึ่ง ปีนไงวะ อ๋อ space bar โอเค ไป Use Sense Calculate Oxymite ขึ้นยังไง อ๋อ โอเค ไปไปไป สวัสดีครับคุณยนต์ เฮ้ย แม่งประกาศจับเรานี่หว่า ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว ไปแบว <coughs> จำเอ้ย นี่มัน Assassin's Creed หรือเปล่าเนี่ย กด E เพื่อ drop โอเค ได้อยู่ ปีนี้เหรอ ไปไป
Up's the only way out of here.
เฮ้ย ไปชิบเยี่ยม อึดจะ ขึ้นเลย เอาละครับ ขอตัวแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค กลับมาต่อครับ ขออภัยนะครับ โอเคแล้วไปลีดิน อุ้ยอุ้ย
Edge.
เอช
Who is this Tommy guy?
ใครคือทอม มี่
Tommy was your closest friend, a former memory hunter who's still faithful to our cause.
ทอมมี่คือเพื่อนเก่าของเธอ เองอะ เขาเป็น former memory hunter เหมือนกัน
His bar is in a cargo hall over the canal locks in Slum 404, the Leaking Brain.
นะ เขาอยู่ที่บาร์ใน คาโก้
You can't miss it.
เอาละ อยู่ในสลัมใจกลางสลัม 404 ได้ค่ะ เดี๋ยวจะไปเดี๋ยวนี้นะคะ โอ้ย ทำไมมันกระตุกเป็นพักๆวะผมงงมากเลย โอเคต่อ ขออภัยด้วยนะที่มันกระตุกผมก็รู้เป็นอะไรเหมือนกันนะครับ โห นี่เมืองเลยเนี่ย ทำไมสลัม 404 มันช่างใหญ่โต นี่ฉันอยู่คนเดียวในเมืองเหรือเนี่ย เฮ้ยอะไร มีอาหารครับแบบว่ามีอาหารให้กินนะครับบำรุงสมองด้วยเป็นมื้อพิเศษก๋วยจั๊บนั่นเองนะทุย ก๋วยจั๊บอะไรไม่เอา อีดอปไป เฮ้ย
Things are everywhere.
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อ้าวแม่งกระโดดโดดหนีกูไปเจ็บเอ้ยข้างหลัง อะไร เฮ้ยเมื่อกี้เห็นปะ เมืองนี้มันลึกลับจริงเลยนะคะ เอาละฉันปิดแล้วนะ เดี๋ยวกดปิดโอเคไป เอ๊ะ เฮ้ย สวัสดีค่ะ นี่อะไรครับเนี่ยYour last memory ที่ถูกซ่อนอยู่ ให้เธอจำภาพนี้ไว้เรียนรู้แล้วก็จำภาพนี้เป็นสถานที่ locate เดียวกันโอเคให้จำภาพนี้ไว้แล้วก็ให้ดูว่าภาพนี้อยู่ที่ไหน ประตูลิฟต์อ้าวประตูอยู่ข้างหน้านี่ว่ะ
Where are all the people?
เลี้ยวซ้ายมันก็จะเหมือนในรูปอ๋อนี่ไง ผมเก็บก่อน collect 5 stitch extra heal อะไรขอดูดิมันมี extra heal ได้ด้วยอ่ะแบบว่า เจ๋งจุง เดี๋ยวนะ เอายังไม่ได้เหรอ กรรม เฮ้ยสวัสดีค่ะ เฮ้ยเดี๋ยวทำไมมันโกงตูดเงี้ยคือแบบว่า มันไม่ใช่แล้วนะมันแบบโกงตูด โอ้ตายแล้ว ฉันไปไงเนี่ยอ๋อขึ้นเลยค่ะ เอาละ บอกก่อนนะครับเป็นการเล่นแบบ first play ครั้งแรกของผมนะครับแล้วก็เกมนี้น่าสนใจดีก็เลยอยากเล่นนะครับ เอาละ กด WSD space space ไงวะ space ไงอะ อย่างนี้เหรอลองดิเอ้ย เจ๋งจุงเอาละฉันลงแล้วนะเอ๊ะ สวัสดีค่ะ ขอโทษนะคะเฮ้ยเอ้ยอะไรโอ้โห You are damage เมื่อคุณได้รับ damage จนเลือดเหลือน้อยให้คุณกดแท็บเพื่อเซนเมนู ทำไมครับ ตอนนี้คุณได้5 combo ไว้ unlock แล้ว เป็น combo ประเภทใหม่นะครับ โอเคไหนดูดิ เมื่อไหร่ที่เลนินต้องการ heal ให้ใส่เครื่องหมายบวกไปจะเป็นการแบบว่าลดความเสียหายแล้วมาฟื้นฟูชีวิต Use new presence customize แล้วแต่คุณจะเลือก combo เลย เฮ้ยได้เหรอวะ ไอ้ครึ่งล่างนี่คือแบบว่า ทำแบบ heal ใช่ไหม ไอ้ครึ่งหลังเนี่ยมันเป็นแบบว่า เป็น damage ล้วนๆแต่ว่าก็มี บางอันที่ต่อย เฮ้ยผมเอาต่อยแบบไว้อย่างนี้ดีกว่า ต่อย ต่อย เตะ ต่อยเตะ ต่อย เตะโอเคผมต้องจำ combo ไว้ใช่ปะเนี่ย เดี๋ยวนะต่อยเตะต่อยเตะโอเค ได้ละได้ละต่อยเตะต่อย เตะ เอ้าไม่ตายเหรอต่อยเอ้ยอุ้ยหลัง ต่อยเตะต่อยต่อย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมุด combo เอ้ยอุ้ยหลังหลังหลัง เฮ้ยอะไรวะ ต่อยเอ้ยหลังหลังเอ้ยโอ้ยหลบเฮ้ยอะไรอะไรอะไร อุ้ยหลบหลบทันอะไรมันวะต่อย ต่อยเอ้ยชิบหลบ เฮ้ยหลบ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  ทำไมมันไม่ติด combo วะเดี๋ยว เดี๋ยวนะ ก็นี่เครื่องหมายต่อยพี่เหรอ ต่อย ต่อย ต่อยเตะต่อยเตะเอ้ากูปิดตรงไหนวะเนี่ย เฮ้ยหลบหลบหลบ ต่อยเตะเอา ยู combo ทิป performance แดนเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เฮ้ยทำไมมันไม่ติดวะ อ๋อ มันลืมดูอันแรกอันแรกมันมีเตะต่อยเตะ เตะต่อยเตะต่อยเตะโอเค เตะเอ้ยหลบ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 อุ้ยเป็นแล้ว ต่อยต่อยเอ้ยหลบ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  เฮ้ยหลบหลบหลบ มันยืนยุ่งยากนี่กูอยู่กลางมุงไพ่แล้วเปล่าเดี๋ยว เตะ ต่อย เอาเตะต่อย เตะ ต่อยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเต็มหลัง เต็มหลังเหรอเตะเฮ้ยหลบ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 เดี๋ยว กระโดดเตะ ต่อย เตะเอ้ยหลบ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 แบบดิจิตอล เดี๋ยวนะกูทำ damage มึงนี่ว่ะทำ damage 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 เฮ้ยหลบหลบหลบ ทำ damage เตะฟื้นเลือดเตะต่อย ต่อยเตะเอ้ยหลบหลบ มันไม่ได้เลย เตะ ต่อย เตะต่อยเอาไม่ทันว่ะ เอ้ยหลบหลบหลบมันไม่เคยติด combo เลยเว้ย เดี๋ยวผมวาง combo ผิดหรือเปล่าขอทีนะขออภัยขออภัย ต่อย เตะต่อย ลองเอาออกได้ไหมออกได้เว้ย ออกไปก่อนแป๊บนึง ใส่เป็น เตะรัว3ทีเพิ่มฮิวดีกว่าปะ ดีปะ ได้ปะไม่ได้หรอ กูถอด delete อ๋อกด delete ผม delete ก่อนแป๊บนึง ขอเคลียร์ก่อน เป็นเตะ เตะใช่ไหมเริ่มด้วยเตะอ๋อไม่ได้ว่ะมันวางติดกันไม่ได้ พยายามให้ใส่เป็น combo แบบวอล ที่เหลือก็เป็นต่อยใช่ไหม เซ็งเบยอ่ะ ไม่มีอันนึงเอาทำ damage ด้วย โอเคโอเคได้ อันนึงทำ damage เฮ้ย เฮ้ยอุ้ยเต็มหลัง เลือดเต็มแล้วเลือดเต็มแล้วกู refill แบบ มันนี่ไปไหนไปไหนมองหูให้ เขียวเว้ย เดี๋ยวนะขอฝึกก่อนเตะ เตะต่อยเตะ ต่อยเตะโอ้ตายแล้ว ทำไม combo มันช่างยุ่นเยอะยุ่งยากแบบว่างงงงกงกงโอเคไปทางนี้ ไปเร็ว เอาละ เฮ้ยเจ๊เอ๊ะ ไป ฉันเชื่ออะไรทำได้ลินิน ไปแล้วนะ เออทิมฉันต้องหาเธอให้ได้นะทอมมี่ ฉันจะหาเธอให้ได้เลยทอมมี่ เฮ้ยนี่มีฮิวด้วยครับ ฮิวให้หน่อย อ๋อเครื่องฮิวก็มีครับมันไม่ได้โหดร้ายจนเกินไป เอาละกดสิ ฉันบอกเธอแล้วอย่าลงมาที่นั่นอ้าวกำ บอกตอนไหนวะ รอฉันรอด้วยค่ะ นี่อะไรครับเนี่ย หาพื้นที่แบบนี้จำไว้มีของขยะเยอะๆขยะเยอะๆอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยขึ้น ขยะเยอะๆ เป็นกองขยะเดี๋ยวนะหาก่อนเฮ้ย โอ้โหโอ้โหขึ้นมาให้ไม่ให้ซุ้มไม่เสียงไอ้บ้า ล็อก เตะ เตะ อือ อืออือ combo finish move บองหู เอาละครับได้ความสามารถพิเศษอันใหม่แบล ยูนินส์ เกน PMP เหรอได้ PMP ในการสู้ โอเคไหนดูหน่อย PMP คืออะไรวะ ไหนวะ PMP โอเคยังไม่ได้สล็อตเหรอช่างมันนะครับ <laughs> อ๋อ เดี๋ยวนะเป็นแบบว่าถ้าเลเวลเราอัพเนี่ยมันสามารถปลดล็อกอันอื่นได้อ่ะผมได้อันนี้มา ผมก็ปลดล็อกอันนี้เลย Do use new person create combo สามารถเอาไปใส่ในการใส่คอมโบได้ เยี่ยม ใส่นี้ดีกว่า เคลียร์ เคลียร์นะ ไป วู้ฮู้ มันก็เหมือนกันเดี๋ยวนะ ไอ้ ขยะเยอะๆมันอยู่ไหนวะ อยู่ข้างล่างปะ ช่างมันเนี่ยครับ เฮ้ย ขึ้นแล้ว เตะต่อยเตะต่อย แบบว่าเซียนอะ ขยะนั้นอยู่ไหนวะเฮ้ยนั่นไงโอ้ มันไม่ธรรมดานะครับเนี่ย หล่อเลยอะ ไปดินน้อย เฮ้ยเอ้ยโอ้โห เยอะไปหมดเลยอะแบบเอ้ยเอ้ยอะไร เฮ้ยอย่างง้างอย่างง้างลงอย่างง้างลงอือหืออือหือ ออกไปเลยออกไปเลยมันทำเพื่ออะไรวะ เอาละเดี๋ยวนะเกาะนั้นนี่เอ้ย ขึ้นแล้ว มีเวลาแล้วลีนิน เออ ชิบ เออ เฮ้ยอย่าโยนอย่าโยนเอาลวงบอกแล้วอย่าโยน เออชิบ ไม่ไหวเลยนะ ฉันคือแดนนี่แดนนี่มานี่เลยเอาละ หนีแล้วเฮ้ยโอ้โหคนธรรมดาแม่งฆ่า อย่าเข้ามานะเฮ้ยเราต้องช่วยเธอ แกมันหน้าตาดีนี่หว่าเอาครับออกไป ตายซะ ฉันจะกินแกอุ้ย โอ้ อย่าบอกนะมาถึงให้กูแลกตัวนี้ไม่ไหวมั้ง ไม่ไหวมั้ง โอ้มาถึง <coughs> I am อะไรโอ้ยมันกูต้องทำเสียงแบบนี้ด้วย แบบว่า I am อะไรนะ ความเจ็บเจ้าเจ็บ เจ้าเจ็บเจ็บ ไม่ไหวมั้ง ความเจ็บความเจ็บความเจ็บ ไม่ไหวมั้ง โอ้โห ไม่ไหวมั้ง เอาเลยเหรอเฮ้ยเฮ้ยอะไรโอ้โหหลบ อะไรวะน่ะ เฮ้ยอะไรคุณ ใจเย็นใจเย็นดิคุณ เฮ้ยหลบหลบทันดิจิตอลดิจิตอลเอ้ยอะไรอะไรเฮ้ยโอ้โหไม่มีแบบว่าปัดอัปเปอร์คัต เตะดูดเลือดโดดเลือดอ้าว กำ โอ้มีลูกน้องด้วยไม่ไหวมั้ง เฮ้ยโอ้โหอะไรวะเนี่ย แบบว่ามีการดูด memory The Skinner อ๋อเรียกว่า Skinner มีพลังได้ก็เพราะว่ามันดูดสิ่งรอบๆเข้ามา ทำลายพลังรอบๆเขาตัวเขาให้หมดก่อน โอเคได้ต้องฆ่าลูกน้องก่อน combo เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวกูไม่ได้บังอาจโอ้โหกูไม่ได้บังอาจเอาตัวใหญ่เลย แบบว่าเอ้ย เฮ้ยอย่าพึ่งลุงลุงลุงโอ้ยลุงลุงอะไรของมึงอะ แมวลุง ลุงสกินเนอร์แบบว่าเราเป็นเพื่อนบ้านที่ดีต่อกันเฮ้ยลบ ผิวควงผิว เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน เฮ้ยลุงโอ้โหลุงแม่งอะไรวะเนี่ย เฮ้ยอุ้ยอุ้ยหลบหลบไอ้หุ่นไอ้หุ่นอย่าเพิ่งขายของหุ่นเอ้ยหุ่นเฮ้ยหลบหลบหืม มึงต่อยกันเองบองหูหูบองเอ้ยเอ้ยหลบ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 ก่อนหลบก่อนหลบก่อน ไปชิบหลบแบบผิวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีกตัวนึงอีกตัวนึง อีกตัวนึง เอ้าไม่ต่อยวะ กำ เมื่อกี้ยืนชะงักติดตันติดสตันเล็กน้อย กูบอกแล้วให้ออกแบงการ์ดเฮ้ยหมดแล้วหมดแล้วดิพลังหมดแล้วดิเฮ้ยอะไร อ้าวเกาะหมดโง่เลยโง่เลยโง่เลยดิ เฮ้ยมาอัดอัปเปอร์คัตโอ้ยหลบก่อนหลบก่อน อะไรอะไรอะไรลุงอะไรลุงสกินเนอร์อะไรอะไรครับลุง เฮ้ยหลบ อู้ย แบบว่าลุงเอา เฮ้ย เตะ ต่อยเตะเอา เฮ้ยหลบหลบหลบ เตะต่อย ทำคอมโบเอ้ยโอ้โหเต็มหน้าเลยลุง ไม่ลุงไม่ตายอะลุง เอ้ย ลุงไม่ยังไงเนี่ยยังไงเนี่ยเออยังไง ทำไมผมกดไม่ทันวะ เอา
The Leapers are attacking citizens.
Leapers were citizens.
ผู้คนพวกนี้เป็นอะไรทำไมต้องฆ่ากันด้วย
I'll believe you.
ฉัน
Come on, move it.
เชื่อคุณได้ไหมเนี่ย เธอหน้า
Tommy's waiting for you at the Leaper.
ทอมมี่รอเธออยู่นะ อ้าวกำ ทอมมี่รอกูอะ เตะต่อย เตะเตะต่อยเตะโอเค เตะต่อยเตะต่อย เตะต่อยเตะต่อยโอ้ยกูมึนเหลือเกินเนี่ยแบบว่า โอเคไปทางไหนเนี่ย อ๋อนี่ไง วันหลังจะมาซื้อนะลุงนะ ขายของนั่นอะไรหุ่นยนต์เนย เออชิม เอาละมีทางไปต่อละ ต้องปีนไปใช่ไหมลีนินไปเลยลีนิน เฮ้ยชิบ เออ เดี๋ยวทางนี้จะที่รักจ๋า เออชิบ เอา เธอเจ๋งเสมอขึ้นไปเลยไม่ต้องกระโดดไปโดดมาเฮ้ยอะไร ช่วยด้วยค่ะ ฉันคือประชาชนของนีโอปาริสช่วยด้วยค่ะ แล้วนะคะช่วยเลยแล้วนะคะ <coughs> สวัสดีค่ะเอาหุ่นยนต์ กาม เฮ้ยจิ๊บ ลุยต่อครับ นี่คือเมืองแห่งนีโอปาริส ที่อยู่อาศัยที่ดีที่สุดในละแวกนี้แล้ว นี่คือโปรเจกต์ที่ทำให้ผู้อาศัยมีความเชื่อมั่นศรัทธา ในสถานที่ SA อะไรอ่านไม่ทันครับตัวย่อมันยาวนี่มึงย่อมาจากแบบชื่อแบบ เต็มมาได้ไง เยี่ยมโอ้โหเมืองสวยใช้ได้ครับแบบว่าแจ่มจุง แรมแรมแรมใช้ได้แรม โอเค เหมือนกันละแวกนั้นมันจะเป็นสลัมแบบพวกที่แบบสูญเสียความทรงจำอะไรแบบเนี้ยผมจะเรียกมันว่ากอลัมดีไหมเนี่ย <laughs> หน้าเหมือนกอลัมเอาแหวนข้าคืนมาอะไรเงี้ยแบบว่าเหมือนมาก เหมือนมากนะคันช์ แต่ว่าส่วนโซนนี้จะเป็นส่วนของโซนมนุษย์ citizen เฮ้ยนั่นไง สถานที่ทอมมี่
Cross the floating market to that warehouse.
อยู่ เอาละข้ามไป
It's a shortcut to Tommy's bar.
ข้ามตลาดไปนะก็จะเจอบ้าน โอเคแล้วก็ข้ามอ๋อนั่นไงนั่นไงนั่นไงเห็นปะเห็นปะคุณผู้ชมเห็นปะ ร้านอาหาร Lacking Brain นะฮะ โอเคเราไปไหนต่อ เฮ้ยเฮ้ยตรงนั้นมีอะไรอ่ะเฮ้ยตรงนั้นมีของนี่ว่า ไปเอาไงครับเนี่ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ปีนลงว่ะ อึดชิม ใช่วะ ปีนไปด้านนู้นได้ไหม ปีนได้ปะปีนได้เว้ยปีน เฮ้ยลงตลาดเหรอ ลงตลาดเราจะขึ้นมายังไง อ่ะลงก็ลงวะ ข้ามตลาดไปเฮ้ยลุง ป้าครับป้าขายอะไรครับ ป้าขายเห็ดลูกเอ้ย เห็ด <laughs> เห็ดอะไรวะ โอ้ไม่เห็นมีเห็ดเลยป้าโกหกครับ ป้าโกหกอย่างนี้ไม่ได้นะครับลุงขายอะไร ขายปลาลูกเอ้ยอ้าวไม่ใช่ลุงนี่หว่า นี่มันก็จะใบ้ว่าสถานีอยู่ข้างบนผมเห็นแล้วล่ะครับ เจอบันไดแล้วแจ่มจุง ขอขึ้นแมวของแป๊บนะครับเฮ้ยเดี๋ยวขึ้นไงอ่ะ ขึ้นดิ กดอะไรขึ้น spacebar ตายแล้ว กด E อยู่ตั้งนาน นี่กูเลี้ยวขวาปั๊บของ ไอหุ่นยนต์ไม่ต้องมายืนเนียน อี ฉันสวยกว่าตั้งเยอะทำไมกูตัวเตี้ยวะ กำ ลุงฮะ ไม่ต้องเศร้านะฮะลุง แคทวอล์กอ่ะนี่มันแบบสถานที่ให้เดินแบบแบบว่าแคทวอล์ก นี่เดี๋ยวแบบขอเดินแบบแคทวอล์กเลยตึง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 เอาเดินช้าๆไม่ได้วะ นี่กด control เดินช้าตึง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 โอ้โห